สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งจากเพจ50ยังฟิตได้ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของ
เทคนิคในการเลือกซื้ออาหารเพื่อให้ได้ดีกับสุขภาพเนาะ
ครับผมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเลือกซื้ออาหารจากหลายๆที่
อ่าอ่า
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างคะอย่างเช่น
โอเคอย่างเช่นสมมติเราไปร้านข้าวแกง
ร้านข้าวแกงเลือกกินอะไรดี
นะครับก็บอกว่าให้เราเลือกรับประทานแต่เนื้อดีกว่าราดน้ำเพราะอย่างนี้ในน้ำที่ราดเนี่ยมันจะมีพวกไขมันแล้วก็โซเดียมที่สูงพวกเครื่องปรุง
อ๋อ เครื่อง เครื่องปรุงเครื่องปรุงเครื่องปรุงมันจะอยู่ในน้ำแกงอ่า
ใช่ ใช่ ใช่พวกนี้นะครับแล้วก็เลือกแกงจืดดีกว่าแกงกะทิเพราะแกงกะทิมีไขมันที่
อ่า อ่า
สูงกว่า
อ่าโอเค
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราไปร้านข้าวแกงพวกนี้ก็คือแกงจืดกับแกงกะทิก็เป็นแกงจืดดีกว่าแค่นั้นเอง
ลองเป็นแกงส้มแกงจืดแกงเลียงแกงป่า
ใช่
ได้หมด
ใช่นะครับแล้วก็ให้เราเลือกสั่งเมนูที่มีผักทุกครั้ง
อย่างน้อยอย่าลืมว่าทุกมื้ออาหารเติมผัก
ใช่เป็นน้ำพริกหรือเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้ทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับตรงนั้นนะครับหรือจะเป็นอะไรที่มีผักเยอะๆหน่อยนึงอะนะครับ
ค่ะ มีผักก็คือมีผักแล้วก็มีเนื้อด้วยมีเนื้อสัตว์
ใช่ ใช่แล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าอย่าสั่งแต่ของทอด
อ๋อหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
กลายเป็นต้มนึ่งย่างแทน
ใช่ไปต้มนึ่งย่างแทนพวกนั้นเพราะเวลาเราไปร้านข้าวแกงเนี่ยเราก็ลองเลือกสิ่งเหล่าต่างๆเหล่านี้ดูนะครับก็คือ
ค่ะโอเค
ให้มันเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะดีต่อสุขภาพของเราโอเค
ไปเลือกที่ไหนอีกคะ
ทีนี้สมมุติเราไปร้านสะดวกซื้อ
สะดวกซื้อซื้ออะไร
ร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะครับสมมติเราไปซื้ออะไรก็แต่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยทางอย.เนี่ยนะครับจะมีตาสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
อ่า
ก็คือทางเลือกสุขภาพ
ใช่ใช่
ทางเลือกสุขภาพเนี่ยนั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าใดที่มีทางเลือกสุขภาพเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายนะครับมันจะมีน้ำตาลต่ำมีโซเดียมต่ำแล้วก็มีไขมันต่ำ
เครื่องหมายนะเครื่องหมายทางเลือก อ่า
เพราะว่าเขาอย.เคยบอกว่าอย่างนี้ว่านะครับว่าเนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยเราอ่านฉลากกันน้อย
ไม่ใช่หรอกฉลากมันตัวเล็ก
ใช่ชามตัวเล็กด้วยเพราะเนี่ยทางเลือกสุขภาพเนี่ยนะครับมันก็เป็นอย่างน้อยก็คือทางอย.ก็ทำให้เรารู้ว่า
มองเห็นง่ายขึ้น
แล้วทางอย.ก็ทำให้เห็นว่าโอเคว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันมีคัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
คัดมาให้แล้ว ว่าส่วนผสมที่มันไม่ดีกับร่างกายมันต่ำ
นะครับ ครับผมครับแล้วก็สมมุติว่าโอเคเราเลือกให้เขาบอกว่าให้เราเลือกรับทานพวกผักสดหรือผลไม้สดควบคู่กับเมนูอาหารเสมอ
ค่ะ ก็คือเติมผักในทุกมื้ออาหาร
ครับผมครับแล้วก็ดูปริมาณน้ำตาลไขมันโซเดียมก่อนซื้อ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าตัวผลิตภัณฑ์นั้นที่เราอยากซื้อจริงๆเนี่ยมันไม่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ
ค่ะ
ก็ให้เราดูนะครับในส่วนของปริมาณพวกน้ำตาลไขมันและโซเดียมแล้วก็อย่าลืมในส่วนของอ่านฉลากดีๆว่านะครับว่าปริมาณต่อ1หน่วยบริโภคเนี่ยบางครั้งมันหลอกเรา
บางทีซื้อขนมหนึ่งซองขนมหนึ่งซองให้ดูก่อนว่าขนมซองนั้นน่ะเขาให้แบ่งเป็น2หน่วยบริโภคก็แปลว่าพวกปริมาณ น้ำตาลอะไรที่อยู่ใน
ถ้าเรากินหมดถุงก็คือคูณสอง
เท่ากับกิน2เท่าแต่ว่าเดี๋ยวไว้ในเทปต่อไปจะมาพูดเรื่องอ่านฉลากดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีฉลากที่อ่านง่ายๆที่บอกปริมาณต่อ1หน่วยบริโภคไว้ด้วย
อืม ใช่ ครับผมครับต่อไปถ้าเราอยากกินขนมจริงให้เลือกขนมซองเล็ก
ค่ะ อ่า
ดีกว่าซองใหญ่
เพราะซองใหญ่เปิดมาก็กินหมดซอง
ใช่
<laughs>
ใช่
ถ้าซื้อซองใหญ่กับซองเล็กเปิดซองใหญ่ก็กินหมดซองอยู่ดี
ใช่เพราะสมัยก่อนก่อนที่เราจะเรียนรู้ตรงเนี้ยสมัยก่อนถ้าเกิดว่าโค้ชกุ้งจำได้ตอนนั้นเราเคย
อ่า
ดื่มเครื่องดื่มอย่างหนึ่งอะนะครับ
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้เนี่ยอุ้ยซื้อกล่องใหญ่เลยนะอร่อยมากเลยยิ่งเทใส่น้ำแข็งนะอุ
ก็ พอมาอ่านฉลากดูทีหลังเรียนรู้เรื่องอ่านฉลากอู้น้ำตาลเยอะมาก
้ย เยอะมากจริงๆเพราะว่าในกล่องนั้นเนี่ยเขาให้เราทาน5หน่วยบริโภคหรือ4หน่วยบริโภคอะไรเงี้ย
ก็คือให้แบ่งหลายๆครั้งแต่เรากินวันเดียวหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาแบบอยากกินบ้างก็ซื้อเล็กๆมีอะไรอีกคะ
ครับผมแล้วก็เลือกดื่มน้ำเปล่าดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าในตู้แช่ในร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยจะมีเครื่องดื่มที่เป็นรสหวานน่ะนะน้ำสีหรืออะไรก็แต่พวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นจะมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับก็คือให้เราเลือกนะครับน้ำเปล่าดีกว่าหรือถ้าเราดื่มอยากดื่มนมหรืออะไรก็ดีนะแต่ก็ดูว่าเป็นพวกนมพร่องมันเนยหรือพวกที่มีน้ำตาลต่ำพวกนั้น
ค่ะหรือไม่ก็เลือกที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพช่วยได้เยอะ
นะครับ อืมอืม ใช่นะครับที
ต่อไป
นี้ถ้าเผื่อว่าเราไปร้านอาหารตามสั่งล่ะ
สั่งอะไรดี
ร้านอาหารตามสั่งเราสั่งอะไรเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เลือกทานหมูชิ้นดีกว่าหมูกรอบหรือหมูสับ
อ่าใช่
เพราะว่าหมูชิ้นเนี่ยมันคือเนื้อหมูอย่างชัดเจนแหละเอางี้กัน
ใช่เราเห็นว่าอันนี้มันอันนี้เนื้อแยกส่วนแล้วก็เขี่ยได้
ใช่ใช่ ใช่ถ้ามันมีมันเราก็คือเราไม่อยากกินมันก็คือตัดมันออกแค่นั้นเอง่
ใช
ใช่ไหมแต่ว่าหมูสับหรือหมูกรอบเนี่ยมัน
หมูกรอบนี่ก็คือก็เลือกได้เหมือนกันนะ
อะ
เลือกได้ก็คือมันจะเป็นชั้นๆเหมือนกัน
แต่ มันจะมีหมูชิ้นดีที่สุด
<laughs> แต่ส่วนใหญ่อะมันอร่อยใช่ป่ะเราก็จะกินทั้งชิ้นส่วนหมูสับเนี่ยเขี่ยยากมากจะพูดให้ฟังว่ามีเพื่อนที่บ้านทำเขียงหมูเขาบอกเลยว่าหมูสับ10
ใช่
กิโลเนี่ยประกอบด้วยเนื้อแดง1-2 โล
ที่เหลือ
มันเพราะว่ามันจะได้แบบเคี้ยวแล้วนุ่มนะคะโอเคเพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นหมูชิ้นละกัน
อืม ใช่โอเค ครับผมเลือกทานอาหารที่มีน้ำใสดีกว่าน้ำข้น อย่างเช่นพวกก๋วยเตี๋ยวหรือต้มยำอ้าวน้ำใสมันก็คือมันก็จะเป็นน้ำคือน้ำข้นมันจะปรุงรสมากกว่าไง
ทำไม อ๋อ ปรุงเยอะอ๋อโอเคโอเคเครื่องปรุงเยอะต่อไป
ใช่ไหม อ่า โอเคสั่งผักเพิ่มในเมนูโปรด
เห็นไหมไปทุกร้านเขาบอกให้เพิ่มผักก็คืออย่าลืมเพิ่มผักในมื้ออาหาร
ใช่สั่งไข่ต้มดีกว่าไข่ดาวหรือไข่เจียว
เพราะว่าแคลอรี่ที่มันเข้าไปสู่ร่างกายเนาะน้ำมัน
ใช่ ใช่ โอเคทีนี้
ไปร้านไหนอีก
ร้านบุฟเฟ่ต์
โอ้บุฟเฟ่นี่
โอ้
เลือกยากเนาะบุฟเฟ่
อืม
แค่จินตนาการก็อยากกินทั้งหมด
ใช่แต่อันนี้เขาบอกเลยว่านะครับว่าถ้าเราเข้าร้านบุฟเฟ่ต์
ค่ะ
ไม่ต้องรับประทานจนให้มันคุ้มแต่เน้นรับประทานให้มันหลากหลาย
อ๋อ อ๋อ แต่ส่วนใหญ่เราไปบุฟเฟ่ต์เราอยากคุ้มเนาะ
คือทุกคนที่เลือกไปบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็คืออยากคุ้มแหละกินแบบคือคุ้มเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเกินบางทีมันทานเกินคุ้มนะ
ใช่ อาๆ
ใช่ไหมและไอ้ทานเกินคุ้มเนี่ยทำให้แบบว่าบางทีเนี่ยเราอิ่มแล้วนะแต่ว่าเราก็อยากกินเข้าไปอีกอะเพราะอะไรเพราะอยากกินมันคุ้ม
แต่จริงๆแล้วอะเราก็เลือกได้นะสมมุติบุฟเฟต์อะเราก็เน้นโปรตีนสูงไปเลย
อืม ใช่แล้วก็ผักเยอะๆหน่อยนึง
โปรตีนสูงผักแป้งน้อย
แล้วก็เอาให้มันอิ่มพอประมาณ
พอประมาณ
พอประมาณนะครับดังนั้น แล้วเขาบอกว่าถ้าไปร้านบุฟเฟ่ต์นะครับอย่างที่บอกว่าไม่ต้องรับประทานจนให้มันจนเกินคุ้มอ่ะนะครับเน้นรับประทานให้มันหลากหลายแล้วก็ผักห่อทุกคำ
โอ้อ๋อเข้าใจ
ใช่ไหมก็คือกินเนื้อคำหนึ่งก็กินผัก
สมมุติจะกินปลากินปลาก็กินผักด้วยกินอ๋อโอเค
ใช่ ใช่
แล้วไงอีก
นะครับแล้วก็อย่ารับประทานแต่เนื้อแดงหรือเนื้อแปรรูปเพราะว่ามันจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเพราะว่าพวกเนื้อแดงหรือเนื้อแปรรูปพวกเนี้ยนะครับมันก็เนื้อแปรรูปอย่างเช่นอะไรพวกแฮมพวกอะไรพวกเนี้ย
แล้วให้ อา อ๋อ
มันจะมีส่วนผสมของสารต่างๆใช่พวกเนี้ยหมูยอพวกเนี้ยนะครับ
แฮมเบคอน หมูยอ อะไรอ๋อให้กินเป็นแบบเนื้อสัตว์ที่ไม่แปรรูป
อืมอืมดีกว่านะครับ
โอเค แล้วก็ลองกินพวกปลาพวก
ใช่
ไก่พวกไข่อะไรอ้อไข่ไม่รู้จะมีเปล่ามีให้เลือกเปล่าไม่รู้
ใช่แล้วก็ ลองดู
ก็เอาเลือกที่มันดีกับร่างกาย <chuckles>
นะครับ อ่า แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่นึ่งดีกว่าทอด
อาต้มนึ่งย่างจำไว้เลย
อืม ใช่นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่อยากเสริมเลยก็คือว่า ตอนสุดท้ายของการกินเนี่ยเรามักจะกินพวกของหวานใช่ไหมครับก็ให้เราหลีกเลี่ยงพวกขนมหวานพวกเบเกอรี่หรืออะไรต่างๆเปลี่ยนเป็นสุดท้ายกินผลไม้จะดีกว่า
อืม อา
ใช่ไหมครับตรงนั้น
หรืออยากกินจริงๆก็นิดหนึ่ง
อืม
ไม่ต้องกินครบทุกอย่างที่มันโชว์เพราะว่าขนมหวานมันสวยอะ
อืม อืมอืม ใช่
มันชอบกวักมือเรียกเรานะมาค่ะมาหยิบมาหยิบ
ใช่
<chuckles>
ใช่แล้วยิ่งบุฟเฟ่ต์เนี่ยบนไลน์บุฟเฟ่ต์เนี่ยมันจะแบบหลากหลายนะมันจะแบบน่ากินไปหมดเลย
อืม อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงเลย
ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าคือในร้านบุฟเฟ่ต์พวกเนี้ยมันจะมีพวกเครื่องดื่มหวานๆให้เรากินได้ไม่อั้น
อ๋อ
ใช่ไหมครับให้เราเลือกเป็นดื่มน้ำเปล่าจะดีกว่า
ลองดู
อืมอืม
นะลองดูนะ
นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคเวลาที่เราไปร้านต่างๆเหล่านี้
ไปร้านต่างๆแล้วเราจะเลือกอาหารยังไงให้ดีกับสุขภาพแต่ทุกอย่างในชีวิตก็ต้องมีการ
ครับผม ครับ
balance หรือทำให้มันสมดุล
ครับ
นะก็อยากกินอะไรก็กินบ้างแต่ว่าไม่ต้องเยอะเกินไปถ้าเรารู้ว่ามันไม่ได้ดีกับสุขภาพเราเอาให้เรามีสุขภาพหรืออายุที่ยืนยาวเพื่ออยู่กินของอร่อยๆไปนานๆดีกว่า
อืม ครับผมครับวันนี้ก็นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับบ๊ายบา
ค่ะ ติดตามกันต่อไปค่ะ
ย ครับผม